นี่มีประชุมคณะกรรมการ olypic นะครับเป็นการประชุมครั้งที่สอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้ได้มีการขออนุมัติในการที่จะส่งคณะนักกีฬาไทยไปร่วมแข่งขัน olypic นะครับ ที่ประชุมก็ได้เห็นชอบและอนุมัติ เจ็ดสิบสอง คนนะครับในขณะนี้ ทั้งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนเป็นการอนุมัติครั้งแรกถ้าหากว่ายังมีกีฬาอื่นเช่นวอลเลย์บอล และกีฬาต่างๆสามารถจะทำ qualification เข้ามาได้อีกก็จะต้องขออนุมัติเพิ่มเติมจาก เจ็ดสิบสอง คนที่ที่ได้พิจารณากันไปในขณะนี้นะครับและนอกจากนั้นก็มีการขออนุมัติส่งคณะนักกีฬาไทยไปร่วมการแข่งขันเอเชียนบีชเกมครั้งที่สามที่เมืองไหหยาง ซึ่งจะเดินทางวันที่ สิบหก เดือนหน้านี่นะครับ ทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ นอกจากนั้นก็มีการพูดถึงการแข่งขันกีฬาซีเกม ซึ่งจะมีการประชุม มนตรีซีเกมในวันที่ สิบ สิบสอง นะฮะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ในเดือนข้างหน้านี่นะครับที่ เมืองเนปิดอร์ของสหภาพพม่านะครับ ซึ่งเราพูดถึงหลักการการเตรียมไกด์ไลน์เตรียมการเข้าไปประชุมนะครับชี้แจงรวมทั้ง แนวทางอะไรต่างๆยกตัวอย่างเช่น มวยไทย ที่เขาจะมีการแข่งขันกันเนี่ย ใช้ ในในซีในซีเกมเนี่ยใช้สหพันธ์อะไรรับรองนะฮะอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเมื่อแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยขอให้มันมีกีฬาในส่วนที่เป็นกีฬาของ olypic เกมที่รับรองกับกีฬาพื้นบ้านเราก็จะได้เห็น ว่าแต่ นะฮะ มันมันแบ่งส่วนกันยังไงแล้วก็ใครเป็น เจ้าเหรียญทองในภาคไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการประชุม ในวันนี้ครับมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะถาม
เรื่องเรื่องการอำลาที่ที่จะไปลานายกอะครับ
เรื่องการอำลานายกพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้สั่งการให้ ทางคณะกรรมการ olypic แห่งประเทศไทยนำนักกีฬาทั้งการแข่งขันที่ olypic เกมกับเอเชียนบีชเกมรวมกันนะครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด คนบวกกับ เจ็ดสิบสอง คนเนี่ยเข้าอำลาท่านพร้อมกันในวันที่ หก กันยายนนี้ครับ